สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน ผม i Bom Studio วันนี้มาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องเงินปากผี ในยุคที่เงินทองหายากลำบาก วัดเล็กๆแห่งหนึ่งกลางทุ่งก็ไม่ได้สงบเหมือนที่ใครหลายคนคิด สามเด็กวัดนะครับ มีไอโฟน นิรันดร์และตี อาศัยอยู่กับหลวงลุงผู้ใจดีที่รับมาดูแล แต่ทุกวันพวกเขาจะเห็นกล่องเงินบริจาคหน้าศาลา เต็มไปด้วยแบงค์และเหรียญ กลิ่นของเงินเนี่ยมันหอมเกินกว่าที่เด็กหัวร้อนเด็กดื้อจะทนได้ แค่เอานิดเดียวเองนะพวก พระท่านไม่รู้หรอก เราเดือดร้อนกันจริงๆ เออ แต่ถ้าโดนจับได้ล่ะ ไม่มีใครรู้หรอก กลางคืนมีแต่พวกเรานี่แหละที่เฝ้าวัด เสียงของพวกโฟนนิรันดร์และตีพูดคุยปรึกษากันเกี่ยวกับเรื่องการขโมยเงิน และในคืนนั้นเองความคิดชั่วๆก็เริ่มลงมือทำงาน แต่สิ่งที่พวกเขาเลือกขโมยนั้น มันไม่ใช่เงินในกล่องบริจาคธรรมดา แต่มันคือเงินจากปากผี และเงินที่อยู่ในโลงศพที่รอเผา เพราะเงินในหีบศพเนี่ยไม่มีใครนิยมหรือกล้านำมาใช้ ส่วนมากจะเผาทิ้งไปกับศพในวันเผาเลย และศพที่มันเลือกขโมยในวันนี้เนี่ยเป็นศพของหญิงแก่คนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะมีฐานะ ที่เพิ่งนำศพญาติๆเนี่ยนำศพมาเก็บไว้ในโรงเก็บศพในศาลาเพื่อรอเผาในวันพรุ่งนี้ ในคืนเดือนมืดเด็กทั้งสามคนเดินถือไฟฉาย ไปยังศาลาเก็บศพ ด้วยใจที่สั่นเพราะความกลัว แต่ก็อยากได้เงินไปกินขนมมากกว่า พวกมันค่อยๆเปิดฝาหีบศพในศาลาเก็บศพ ทั้งๆที่กลิ่นจากศพเริ่มเหม็นสาบละในปากศพมักจะมีเหรียญที่ใส่ไว้ให้คนตาย และเงินเหรียญ5เหรียญ10รวมทั้งเงินแบงก์อีกมากมายที่บรรดาญาติๆโยนใส่ไว้ในโลงไว้ให้ศพ เพื่อซื้อทางหลังความตายของผู้ตาย เป็นความเชื่อของชาวบ้านที่ทำต่อๆกันมาอย่างช้านาน ศพไหนมีฐานะจำนวนเงินก็จะมีจำนวนมากเลยทีเดียว พวกเองเก็บมาให้หมด เสียงของไอ้โฟน บอกนิรันดร์และตี ผีคงไม่ว่าอะไรหรอก ตายไปแล้วไม่ได้ใช้ เหรียญในปากด้วย เอามาให้หมด เร็วๆ รีบเอาเหรียญออกจากปากแล้วรีบๆไปกันเถอะ ไอ้ตีส่ายหน้า บอกไอ้โฟน ให้ไอ้โฟนเนี่ยหยิบเอง เพราะมันกลัว แต่ทันทีที่ไอ้โฟนหยิบเหรียญออกจากปากศพ ดวงตาของศพเหมือนจะเปิดขึ้นเพียงเสี้ยววินาที เสียงของไอ้ตีร้องจนเสียงหลง เฮ้ย มันลืมตา ทั้งสามคนเพ่นหนีออกจากศาลาเก็บศพ ทิ้งเสียงหัวเราะเบาๆที่ดังตามหลังพวกมันไป วันรุ่งขึ้น พวกไอโฟน ไอตี ไอนิรันดร์เนี่ย ก็ใช้เงินพวกนั้นซื้อขนมตามภาษาเด็กกินที่ตลาด แต่ทุกบาทที่พวกมันซื้อกลับมีเรื่องเลวร้ายติดตามมา เฮ้ยโฟน เมื่อกี้กูเห็นคนแก่ในกระจกยิ้มให้กู ว่ะ ผีหรือเปล่าวะ ไอโฟนบอก เพ้อเจ้อผีอะไรกัน ในคืนหนึ่งครับ มีเสียงผู้หญิงแก่กระซิบเบาๆข้างหูไอ้ตีว่า พวกเองเอาเงินข้ามา เอาเงินข้ามาคืน ให้ข้าด้วย ไอ้ตีสะดุ้งตื่นสุดตัวครับ เหงื่อออกซึมท่วมร่างกาย แต่เมื่อหันไป ไม่มีใครเลย เป็นแค่ความฝัน พวกมันทุกคนเนี่ย ไอ้โฟน ไอ้นิรันดร์ ไอ้ตีเนี่ย เริ่มเห็นเงาของคนแก่อยู่รอบตัว ไอ้นิรันดร์เดินผ่านกุฏิกลางคืน เห็นเงาคนถือเศษเหรียญถือตังถือเงินอยู่ตามผนัง มีแต่เงาแต่ไม่เห็นตัว หลวงลุงเนี่ย รู้สึกแปลกๆกับไอ้พวกสามคนนี่แหละ ไอ้โฟน ไอ้ตี ไอ้นิรันดร์เนี่ย บอกหลวงลุงอะหลวงลุง ผมรู้สึกเหมือนมีใครตามพวกผมมาครับ มันบอกกับหลวงลุงไปแบบนั้น หลวงลุงก็ไม่ได้เอะใจอะไร ศพที่เผาเมื่อคืนคือศพของยายจัน ญาติเขาใส่เหรียญใส่ปากใส่เงินไว้ในโลงศพเนี่ยเพื่อซื้อ ทางข้ามภพ ถ้าไม่มีเหรียญเงิน หรือเงินที่ติดตัวไปเนี่ยความเชื่อของพวกเขาเนี่ย ดวงวิญญาณก็จะไม่สามารถข้ามภพไปได้ หลวงลุงบอกไอ้สามคนนี้ไว้ว่าอย่าไปลบหลู่อย่าไปขโมย เงินจาก ศพเด็ดขาด หลวงลุงเตือนพวกมัน เหมือนกลัวว่าพวกมันจะแอบไปขโมยเงินจากหีบศพเพราะรู้สึกว่าพวกมันลุกลี้ลุกลนแปลกๆวันสองวันที่ผ่านมา แต่คำเตือนจากหลวงลุงเนี่ยมันมาช้าเกินไป เพราะผียายจันไม่ได้ต้องการแค่เหรียญและเงินคืนละเดียว แต่ดวงวิญญาณของยายจันเนี่ย ได้ติดไปกับเหรียญและเงินที่พวกมันขโมยไปซื้อขนมกินเป็นที่เรียบร้อยละ กลางดึกคืนนั้นมีเสียงหัวเราะคล้ายเสียงของคนแก่ดังออกจาก ศาลาเก็บศพ พวกมันทั้งสามคนสะดุ้งตื่นพร้อมๆกัน แล้วพวกมันก็มองเห็นเงาอะไรบางอย่าง นั่งอยู่หน้ากุฏิ มือข้างหนึ่งถือเหรียญหรือเงิน อีกข้างหนึ่งชี้ไปที่ทางเมรุ มันให้พวกเราเอาเงินที่ขโมยไปคืนใช่ไหม ไอ้โฟน ไอ้นิรันดร์และไอ้ตี มึงเอาเงินไปคืนมันเถอะก่อนจะสายไป พวกเขารีบวิ่งไปยังเมรุเผาศพ จุดไฟขึ้นใหม่ หวังว่าจะเอาเงินหรือเหรียญ ที่เหลือจากการซื้อขนมที่ขโมยมาจากศพของยายจันเนี่ย แต่ ไฟกลับดับลง ลมแรงจัดพัดจนประตูเมรุเผาศพเนี่ยปิดดังปั้ง ในความมืดพวกมันเห็นร่างของหญิงแก่ปรากฏกลางเปลวไฟ เหรียญลอยขึ้นจากมือ แล้วตกลงในปากผีอีกครั้งหนึ่ง ผียายจันมองพวกมันทั้งสามด้วยรอยยิ้มแห้งเหี่ยว ก่อนพูดเสียงสั่นว่า ข้าจะให้พวกเอ็งมีเงินใช้ แต่พวกเอ็งจะไม่มีวัน ได้ใช้มันอย่างสงบ เสียงหัวเราะของผียายจันดังลั่น เมรุทั้งหลังสั่นสะเทือน และคืนนั้น ไม่มีใครได้เห็นเด็กวัดทั้งสามคนอีกเลย หลายวันต่อมาหลวงลุง มาทำความสะอาดศาลาเก็บศพ พบเหรียญเก่าดำไหม้วางอยู่หน้าหีบศพ และได้ยินเสียงกระซิบเบาๆลอยตามลมมา อย่าขโมยของคนตาย บาปมันซื้อคืนด้วยเงินไม่ได้ หลวงลุงเงยหน้ามองบนฟ้า ก่อนพึมพำบทสวดเบาๆ แล้วกล่องบริจาคหน้าศาลาก็เริ่มสั่นเองโดยไม่มีลมพัด เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นกำลังหยิบเหรียญกลับไปคืนที่ปากผี เรื่องนี้อาจดูเป็นแค่ตำนาน แต่ทุกวัดมักมีคนที่หายไปโดยไม่มีใครรู้ อย่าลองของ ถ้ายังไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของเงิน เรื่องเล่าของเด็กวัดที่ขโมยเงินปากผีก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง i Bom Studio เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมได้มีคลิปลงต่อไปด้วยครับ ขอบพระคุณครับ